องใบตองนิ้วล็อกเหรอครับ
ชาวร็อกไม่ใช่นิ้วล็อก
อ๋อ
<laughs>
นิ้วยังไม่ล็อกนี่นิ้วชาวร็อก
ชาวร็อกก็ต้องมีท่า
อ
เอ๋
อ
อ
ใช่สิในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไป ดูไปรู้จักกับร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมแต่ไม่ได้ไปพาไปเจอเขานะ
ว้าว อ้าว
อ้าว
ไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่าจะพาไปร้านกาแฟร้านนี้ที่เจ้าของร้านนั้นคลั่งไคล้พี่ตูนบอดี้สแลมเป็นอย่างมากโอ้โหเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าอยู่ที่ไหนปักหมุดกันเลยที่จังหวัด
ค่ะ
เชียงใหม่
ไปค่ะ
ขึ้นเหนือกันไปเลยครับเขาบอกร้านกาแฟร้านนี้อร่อยอร่อยแถมบรรยากาศในร้านเนี่ยเอาใจแฟนคลับพี่ตูนบอดี้สแลมแบบสุดๆเลยทีเดียวครับ
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
เอ
อะ
้ยพี่ตูนอยากเห็นคนไทย
โอ๊ย
ถูกหวย
เดี๋ยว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 
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช
ไม่เกี่ยวนะ
่ มันไม่ใช่เพลงนี้
เหรอ
พี่ตูนบอกว่าอยากเห็นคนไทยบินได้ขอบคุณ
เออ อ๋อ
เออ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
แล้ว
เสียงเป็นอะไร
เดี๋ยวเป็นพี่ตูน
อ๋อสไตล์การพูดของพี่ตูนเป็นแบบนี้
เออ ใช่ต้อง
อ๋อ
แล้วคอเป็นอะไร
ขอเคล็ด โยกแรงเพลงมันมันน่ะเนาะเพลงเขาเนาะเออใคร
เออ
ไปดูบรรยากาศไปดูบรรยากาศในร้านเออ
ก็ชอบ
แล้วไหนพี่ตูนยังไงคะคุณ
ไหนพี่ตูนไหนของคุณ
ไม่มีพี่ตูนแต่ว่าเจ้าของร้านเขาโอ้โหชื่นชอบพี่ตูนเป็นอย่างมากมีหลายอย่างเลยครับของที่ระลึกแล้วก็ของสะสมที่เกี่ยวกับวงร็อกชื่อดัง
ค่ะ อืม
Body Slam
ค่ะ
นี่ถูกไปตกแต่งอยู่ภายในร้านกาแฟของหนุ่มร็อกเกอร์คนนี้นะครับนายบุรพรัตน์
อืม
นันชัยหรือว่าคุณเป๊กวัยสามสิบปีเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ชื่อว่า
อืม
ร็อคสตาร์คาเฟ่
Rockstar
นี่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สองบ้านถวายตำบลขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับโอ้โหภายในร้านเนี่ยถูกประดับประดาไปด้วยภาพถ่ายพร้อมทั้งลายเซ็นของพี่ตูนในคอนเสิร์ตของวงบอดี้สแลมตามสถานที่ต่างๆรวมไปถึงภาพที่เจ้าของร้านนี่นะครับเขาได้มีโอกาสขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตร่วมกับพี่ตูนด้วย
ค่ะ อืม โอ้
ก็ดูเจ้าของร้านดิ
ยอดแต่ง
ดู
แต่ง
ตัวเหมือน
คล้ายๆ
ตัว
พี่ตูนมากเลยคุณ
คือถ้ามองไกลๆบางทีเหมือนพี่ตูนเลยนะ
ใช่
แต่ถ้ามองใกล้ ๆ
มองไกลๆก็
พี่แป๊กนั่นเอง
ไม่คือพี่แป๊ก
<laughs>
ต้องไม่ใช่พี่ตูน
ค่ะ
เอาละ นอกจากนี้นะครับเขายังมีหมวกลายเซ็นวงบอดี้สแลมแผ่นซีดีเพลงและที่สำคัญแฟนพันธุ์แท้ต้องมีนี่เทปคลาสเซ็ตยุคเก่าของวงบอดี้สแลม
อ๋อ
โอ้โฮ
อัลบั้มแรกๆเลยเนาะ
อัลบั้มแรกๆเนี่ยต้องอัลบั้มอะไรนะน้องใบตองแฟน
นี่ย้อนไป
จำไม่ได้อะ
พันธุ์แท้
คือก่อนที่เป็นบอดี้สแลมเนี่ยมันมีแต่ว่าตอนที่เป็นบอดี้สแลมแล้วฉันจำอัลบั้มไม่ได้เหมือนกันคุณแต่จำจำเพลงได้
อ่า อืม
เออ
เ
ๆ
จำเพลงได้นะ
พลงย้ำใช่ไหม
เพลง
เออ
ยังอยากจะย้ำ
เอ อ
สักครั้งให้เธอฟังฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเทปยืดเหรอคุณ
ให้เธอฟัง ฉัน อยากจะรัก
คุณคุณ
พอเถอะ
เทป
เธอ
พอ พอ พี่แป๊กเขาร้องไห้แล้วร้องเพลงพี่ตูนแบบ
เออหมุนเทปกลับนิดนึง ย้วยจ้ะ
เอาล่ะเขาบอกว่ามีโอ้โหหลายอย่างเลยเป็นของที่ระลึกของวงบอดี้สแลมเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนตัวจะชอบเกี่ยวกับ วงดนตรี ที่ชื่อว่า บอดี้สแลม แล้วก็ชื่นชอบในตัวศิลปินโดยเฉพาะนักร้องนำก็คือพี่ตูน บอดี้สแลม ก็เราจะมีเป็นของสะสมเป็นของที่ระลึกที่เราเก็บไว้อยากอยากจะเอาออกมาให้เพื่อนๆให้คนอื่นได้ได้ดูบ้างว่าเรามีอะไรเก็บสะสมอยู่อาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ว่า ก็เท่าที่มี
ก็เท่าที่มีครับ
โอ้เป็นไงล่ะ
ทำไมทำไมพี่แป๊กต้องพูดเหมือนพี่ตูนด้วย
โอ้โหสไตล์การพูดนี่ใช่เลยนะ
คือคือผมไม่เข้าใจว่า
เดี๋
<laughs>
ทำไม
ยวเดี๋ยว
พี่แป๊กต้อง
ผม
พูดพูดเหมือนพี่
ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าน้องใบตองเป็นอะไรเนี่ย
อา ค่ะ ดิฉันก็เหมือนกัน
อยากเหมือนพี่ตูนบ้างแต่เขาเหมือนจริงๆคุณมีการแบบยักโค้งยักคิ้วบุคลิกเหมือนเลยอ่ะ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือน เพราะว่า เนี่ยไม่ได้เหมือนเฉพาะตอนนี้เหมือนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
ค่ะ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าชื่นชอบพี่ตูนมาตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมปลายแล้วแล้วก็เพื่อนๆ
อ๋อ
โอ้
เขาก็แซวไปตลอดเฮ้ยนี่มันพี่ตูนนี่นะเอ
เออ
อแล้วก็พอชอบในช่วงนั้นก็โอ้โหมีของสะสมเกี่ยวกับวงบอดี้สแลมมาตลอดแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญพี่ตูนเขาชอบวิ่งใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่เขาชอบวิ่งออกกำลังกายตีปิงปองอืม
เขาชอบวิ่งมาราธอน ออกกำลังกาย พี่เป๊กก็เลยบอกว่าเนี่ยได้โอกาสเจอกับพี่ตูนมานะครับพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเลยในการวิ่งมาราธอน
ค่ะ โอ้
ในรายการที่เชียงใหม่นี่แหละในปี สองพันสิบห้า
อ๋อ
โอ้โหได้พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองรู้สึก โอ้โหภาคภูมิใจมากดีใจสุดๆนะครับได้เจอกับศิลปินอันเป็นที่รักแล้วก็เขาก็หวังเล็กๆว่าร้านกาแฟของเขานะครับจะมีโอกาสได้ต้อนรับพี่ตูนในการมาเยือนที่ร้านสักครั้งหนึ่งนะ
อืม ค่ะ เออ เอาจริงๆถ้าพี่ตูนดูอยู่อ่ะดิฉันว่าพี่ตูนอ่ะมาแน่นอนเพราะว่าดิฉันเคยเจอพี่ตูนที่ร้านกาแฟเหมือนกัน
ครับ อืม
พี่ตูนเนี่ยชอบทานกาแฟอยู่
อ๋
เหรอ
นะคุณเออจริงๆนี่พูดจริง
อ
โอ้โฮ
เอาล่ะพี่แป๊กพี่แป๊กเตรียมยินดีได้นะถ้าพี่ตูนเขาไปเชียงใหม่เดี๋ยวจะแนะนำให้ไปผมไม่รู้จักพี่ตูนหรอกแต่ผมก็พูดผ่านประกาศไปเผื่อพี่ตูนเขาจะได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ดูตลอดข่าวเช้านี้กับพวก
ๆมีโอกาสนะคะ ใช่ อืม <laughs> เออเออ
ใช่ไหม
เรา
ถูกต้อง